สวัสดีครับพบกับครูกล้วยนะครับกับรายการครูกล้วยอวยไส้แตกนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับปูม้านึ่งนะครับแกะเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้มาจากร้าน ครัวยายแจ่ม Delivery นะครับดูซิว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอ่าเรามาดูก่อนนี่เขาบอกว่าแกะกันสดๆนะครับแล้วก็เนื้อแน่นๆแล้วก็ โอ้โหบอกว่าได้เยอะมากนะครับอันนี้ผมสั่งมาหนึ่งกิโล นะครับอ่ากิโลละสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเออถ้าครึ่งโลสามร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่ารีวิวนะผม ผมลองทำ ดูว่ามันอร่อยจริงไหมเออถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งได้ โอ้โหแกะแน่นครับแพ็คมาดี อ่าแน่นเลยฮะกัน กันรั่วกันซึม กันทุกอย่าง เอ้ย โหถือว่าแน่นนะ เดี๋ยวนะขออนุญาต ผมจะแกะให้ให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โห อ่า เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค แกะแล้ว ให้ดูก่อนครับนี่ครับ เนื้อปูเน้นๆนะเนื้อปูเน้นๆจ้องตาต้องตา <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะว่าอร่อยหรือเปล่านะครับต้องชิมก่อนนะอ่ะเรามาดู ประกอบกันนะครับก็เขาจะแกะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยสังเกตว่าขานะครับเขาก็จะแกะมาให้ นะเนี่ยแกะเรียบร้อย ไม่เหลือเขาเรียกว่าไม่เหลือให้เรามาแกะเองนะฮะแกะให้หมด อ่ะ อันนี้ฮะนี่คือของเด็ดของที่นี่ฮะกินได้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือกระดองมัน อ่ะก็แกะมาให้นั่นเองนะฮะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มันต้องเด็ดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวดู เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเชียงปูแล้วกัน กันเชียงปู โอ้ my god <laughs> อันนี้ผมนั่นเองนะ <laughs> อะไรก็แต่ว่ามันแน่นเนื้อมันแน่นอยู่ผมดูแล้ว คือผมกินอาหารทะเลบ่อยนะฮะก็จะพอมองออกว่าอันไหนมันสดอันไหนมันไม่สดนะ อ่ะโอเคอันนี้เราก็ ประมาณนี้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูฮะอันนี้แกะพวกกระดองออกไปแล้วฮะโหเยอะนะ ถือใช้ได้นะไม่ได้แพงนะครับไปกินตามร้านตามอะไรสมัยก่อนโหมีหลายร้อยอ่ะอันนี้โลนึงแค่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทถือว่าถูกนะครับครึ่งโลสามร้อยตอนแรกกลับสั่งครึ่งโลเฮ้ยเพิ่มอีกนิดนึงนะเอาสี่ร้อยเก้าสิบห้าโลนึงไปเลย นะ กลัวเสียดายนะ <laughs> กลัวว่าเฮ้ยมันอร่อยแล้วเฮ้ยโอ้ลูกนี้น่าสั่งโลนึงดีกว่าอะไรเงี้ย อ่าลองดูน้ำจิ้มแกะไงครับ เขาแพ็คมาดีไง ราคาเพิ่งตัดเล็บด้วยเรื่องเรื่อง อ๋อค่อยๆเปิด น้ำจิ้มนะครับอ่าไม่รู้ว่าแซ่บไหมนะครับยังไม่ได้ลองกินอ่า ดูจะหกจะหกอ่าเดี๋ยวลอง ผมขอลองนี่แล้วกัน กันเชียงปู ของชอบของผม จุ่มครับจุ่ม จุ่มจุ่มเงี้ย ว่าเราจุ่มจุ่ม อืม โอ้โห โคตรเส้นมากโคตรอร่อยจริงๆนี่ไม่ได้ค่ารีวิวนะ อร่อยจริงเนื้อแน่นนะเนื้อแน่นอ่ะปูก่อนนะ ทีละส่วนปูก่อน เนื้อแน่น แล้วก็ไม่คาว ไม่รู้สึกว่า มันเป็นค้างคืนอ่ะไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย ถ้าเรากินเคยกินอาหารทะเลใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันแบบค้างคืนหรือข้าวคาวหรือลุ่ยๆอ่ะไอเนื้อปูมันลุ่ยๆเราจะรู้ด้วยตนเองสัญชาตญาณเลยอันนี้ไม่มี ไปกล้าม ตามมันน้ำจิ้มออกออกหวานนิดนึง เผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆครบรสใช้ได้เลย โอ้ ผมว่าต้องมีสักขวดถึงจะดี นะอืม ก็ นะกันเชียงครับผมลองอันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งกันพลาดกันพลาดนะ กินคนเดียวด้วย โอ้ย งานนี้ฟินเลย นะ สุดยอด ถ้าใครอยากกินอร่อยแบบผมเนี่ยสนใจก็ลองโทรนะครับไปที่ ครัวยายแจ่ม Delivery นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับอืมรับรองว่าเด็ดจริงสดจริงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะไปกินก่อน ต้องมีเครื่องเคียงผมกินเปล่าๆไม่ได้ต้องกินมีเครื่องเคียง นะครับยังไงก็ฝากร้านของครัวยายแจ่มด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว งั้นก็วันนี้ครูกล้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าพบกันใหม่ในรายการครูกล้วยอวยไส้แตก ได้ในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ